ตอนที่มายอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พ่อของเธอขับรถมอเตอร์ไซค์มารับตอนเลิกเรียนเป็นประจำทุกวัน จะมีเหตุการณ์ต่างออกไปก็ตรงที่ วันนั้น ระหว่างทางกลับบ้าน เธอและพ่อเห็นสุนัขถูกรถชน และกำลังคลานไปยังข้างถนน ด้วยความสงสาร เธอจึงร้องบอกพ่อให้จอดรถ และเดินลงไปดู มายเห็นสะโพกของมันหัก มีเลือดออกมาทางปากและจมูกเยอะมาก สุนัขตัวนั้นกำลังใช้ขาหน้า ช่วงอก และส่วนหัว ตะเกียกตะกายกระเสือกกระสน ไปยังริมฝั่งถนนข้างทาง ดูมันใกล้ตายเต็มที เธอมองตามรอยเลือดของมัน ก็เห็นว่าเป็นรอยมาตั้งแต่ช่วงกลางถนนแล้ว ตอนนั้น มายรู้สึกสงสารเป็นอย่างมาก เธอร้องไห้วิ่งเข้าไปหาสุนัขตัวนั้น และพยายามจะอุ้มมันไปหาหมอ พ่อของเธอก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยอุ้มด้วยเช่นกัน แต่ว่าก็สายไปเสียแล้ว สุนัขตัวนั้นมีอาการชักกระตุก เลือดจำนวนมากทะลักออกมาจากจมูกและปาก แล้วมันก็แน่นิ่งไป ถึงแม้ว่ามันจะตายไปแล้ว แต่ดวงตาของมันยังคงเบิกกว้าง เหลือกถลน และมองตรงไปยังข้างถนนอย่างแน่วแน่ มายเอามือลูบตาของมันหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เธอลองมองตามสายตาของมันไป จนกระทั่งเห็นกอหญ้าที่ขึ้นอยู่ข้างทาง ขยับไหว มายจึงได้ตัดสินใจเดินลงไปดู เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็ได้ยินเสียงลูกหมาร้องระงมอยู่หลายเสียง เธอเพ่งมองดู ก็เห็นเป็นลูกสุนัข มันมีทั้งหมด7ตัว มีทั้งสีดำ สีน้ำตาล พวกมันยังตัวเล็ก น่าจะยังไม่หย่านม เธอรีบวิ่งกลับไปหาพ่อ และขอร้องให้พ่อ เอาลูกสุนัขกลับไปด้วย เพราะถ้าทิ้งพวกมันไว้ คงได้ตายแน่ และไมายยังขอให้พ่ออุ้มแม่สุนัขที่เพิ่งตายตัวนี้เอากลับไปฝังที่บ้านด้วย พ่อของเธอตกลง เพราะสงสารมันเช่นกัน และเห็นแก่ความที่มันรักลูกมาก แม้จะใกล้ตาย ก็ยังพยายามตะเกียกตะกายกลับมาหาลูกๆ เธอและพ่อนำร่างแม่สุนัขมาก่อน และกลับไปเอาลูกๆของมันทีหลัง เมื่อนำลูกสุนัขทั้งหมดกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ไมายและพ่อก็ช่วยกันขุดหลุมฝังแม่สุนัขที่หลังบ้าน เธอนั่งลงบอกกับแม่สุนัขว่าไม่ต้องห่วงลูกของมัน เธอจะช่วยดูแลอย่างเต็มที่ และช่วยหาบ้านให้ลูกๆของมันอยู่ บ้านของเธอไม่ได้มีเงินมากนัก พ่อบอกไมายแล้วว่าไม่สามารถเลี้ยงได้หมดทุกตัว หลังจากที่ไมายพูดกับแม่สุนัขจบ ไมายก็ยกมือขึ้นลูบปิดดวงตาที่ปูดโปนของมัน น่าแปลกที่ครั้งนี้ เธอสามารถลูบปิดเปลือกตามันลงได้ หลังจากฝังร่างของแม่สุนัขตัวนั้นเสร็จ เธอและพ่อก็หาที่นอนให้ลูกสุนัข หานมมาป้อนให้พวกมันกิน เธอป้อนนม ป้อนน้ำ จนพวกมันสามารถเลียกินเองได้ หลังจากที่เธอเลี้ยงผ่านมาได้2 เดือน ก็มีคนมารับลูกสุนัขไปอุปการะต่อ5 ตัว เป็นตัวผู้ทั้งหมด เหลืออีก2 ตัวที่เป็นตัวเมีย มายเป็นคนเลี้ยงเอง ตัวเมียสีดำชื่อมีโชค ตัวเมียสีน้ำตาลชื่อโชคดี ทุกวันเธอจะให้ข้าวให้น้ำ และพาพวกมันไปวิ่งเล่น พวกมันทั้งสองตัวเป็นมิตรกับผู้คน ไม่ดุ พวกมันเป็นสุนัขที่รักเจ้าของมากๆ ในแต่ละวัน เวลาที่มายออกไปเรียนหนังสือ หรือไปเที่ยวข้างนอกบ้าน พวกมันก็มักจะมาเฝ้าหน้าบ้านรอเธอกลับมา มายเลี้ยงพวกมันมาได้8 ปี พอเธออายุได้19 ปี พวกมันทั้งสองตัวก็ได้ตายไป มายจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดี เธอพามันออกไปเดินเล่นเหมือนเช่นเคย แต่วันนั้นอยู่ดีๆก็มีคนเมายา วิ่งอาละวาด เอามีดไล่ฟันคนไปทั่ว ตอนนั้นเธอตกใจมาก ก้าวขาไม่ออก ยืนงงอยู่ตรงนั้น เธอเห็นคนร้ายวิ่งเข้ามา เงื้อมีดจะฟันใส่เธอ เจ้าโชคดีและเจ้ามีโชค วิ่งมาขวางไว้ พวกมันเข้าไปกัดขาและกระโดดกัดตามมือตามตัวของคนร้าย ทั้งสองตัวถูกคนร้ายฟันไปหลายแผล มายร้องไห้อย่างหนัก มองดูสองตัวหนึ่งคนต่อสู้กันอยู่ เธอร้องตะโกนให้คนอื่นช่วย แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ พอตำรวจมาถึง ก็ช่วยกันจับคนร้ายไว้ได้ แต่สุนัขของเธอนั้นกลับไม่รอด พวกมันโดนฟันเป็นแผลเวอะหวะหลายแผล นอนหายใจรวยริน ก่อนที่เจ้ามีโชคและเจ้าโชคดีจะขาดใจตาย เธอเข้าไปอุ้มพวกมันมาวางไว้ข้างๆกัน ยกมือลูบหัวลูบตัวของทั้งสองตัว น้ำตาของมายไหลพรากไม่หยุด พวกมันครางหงิงหงิง มองมาที่เธอ คล้ายกับจะปลอบใจเธอ เหมือนเช่นที่มันเคยเข้ามาอ้อน เลียน้ำตาให้เธอ เวลาที่เธอร้องไห้เสียใจ พอพวกมันครางจบ ก็สำลักเลือดออกมา และสิ้นใจตายไปพร้อมๆกัน มายไม่เคยลืมเหตุการณ์วันนั้น เธอเศร้าและเสียใจมาก เธอคิดเสมอว่า ถ้าวันนั้น เธอมีสติวิ่งหนีไป พวกมันทั้งสองตัว คงไม่ต้องตาย มายนำเจ้าโชคดีและเจ้ามีโชค มาฝังไว้ข้างๆกับที่เคยฝังแม่ของพวกมัน เธอเสียใจมาก และก็รู้สึกขอบคุณพวกมันทั้งสองตัวที่ช่วยชีวิตเธอไว้ในวันนั้น ในบางครั้ง มายก็ยังรู้สึกว่า พวกมันทั้งสองตัว ยังอยู่ข้างๆเธอเหมือนเดิม บางทีก็ยังเห็นพวกมันวิ่งมารอรับเธอที่หน้าบ้าน เวลาที่เธอออกไปข้างนอก บางทีก็ได้ยินเสียงครางหงหงิง อ้อนขอให้เธอพาพวกมันออกไปเดินเล่น หลังจากพวกมันตายไปได้ปีกว่าๆ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เธอมั่นใจมากๆ ว่าพวกมันยังคงอยู่กับเธอ ปกติแล้ว สมาชิกครอบครัวของมายมีอยู่ด้วยกัน3 คน ประกอบด้วยมาย พ่อและแม่ วันนั้นพ่อและแม่ไปงานแต่งงานที่ต่างจังหวัด มายไม่อยากไปด้วย จึงอาสาอยู่เฝ้าบ้านให้ ตกดึกคืนนั้น มายสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงดัง จึงลุกขึ้นจากเตียงมาดู เสียงนั้นคล้ายกับเสียงเจ้าโชคดีและเจ้ามีโชค เธอได้ยินเสียงมันทั้งสองตัว เห่าหอนดังระงมไปทั่วบ้าน และได้ยินเสียงมันตะกุยประตูหน้าบ้านอีกด้วย บ้านของไมายเป็นบ้านไม้สองชั้น ห้องนอนของเธออยู่ชั้นบน เธอจึงเดินออกไปดูตรงระเบียงห้องนอน ว่าเสียงที่เธอได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรกันแน่ เพราะบ้านเธอไม่ได้เลี้ยงสุนัขอีกแล้ว นับตั้งแต่เจ้าโชคดีและเจ้ามีโชคได้ตายจากไป และวันนี้เธอก็อยู่บ้านคนเดียว ตอนที่มายเดินออกมานอกระเบียง เธอไม่ได้เปิดไฟ เพราะไฟรั้วบ้านและไฟข้างถนน ก็ส่องเข้ามาให้สามารถมองเห็นได้ มายได้ยินเสียงผู้ชายสองคน กระซิบกระซาบคุยกันอยู่ที่ประตูหน้าบ้านของเธอ มายจึงชะโงกหน้าออกไปดู และเธอก็ได้เห็นว่า ผู้ชายสองคนนั้นกำลังพยายามจะงัดประตูบ้าน เพื่อเข้ามาในบ้านของเธอ มายตกใจมาก รีบหมุนตัววิ่งเข้าห้องนอน ล็อกประตูระเบียง และโทรแจ้งตำรวจ เสร็จแล้วเธอก็โทรบอกพ่อกับแม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงเร็วมาก เพราะกำลังขับรถลาดตระเวนอยู่แถวบ้านของเธอพอดี เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายได้ทั้งสองคน มายเชื่อเหลือเกินว่าที่เธอได้ยินเสียงหมาเห่าหอน และตะกุยประตูบ้านวันนั้น ก็คือเจ้าโชคดีและเจ้ามีโชค ที่ได้มาช่วยเตือนเธอ ทำให้เธอรอดพ้นจากภยันอันตรายมาได้ ทุกวันนี้เวลาที่เธอทำบุญครั้งใด ก็ยังกรวดน้ำแผ่บุญอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้าสองตัวนั้นด้วย และเฝ้าอธิษฐาน ขอให้มันไปเกิดในภพภูมิที่ดี